เวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องป้าเดือนชาแนลนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่มาเยี่ยมชมช่องป้าเดือนชาแนลนะคะ มีหนุ่มไทยคนหนึ่งเดินทางไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ แล้วพอไปถึงเวียงจันทร์หน้าอนุสาวรีย์ชัย หนุ่มไทยคนนี้ก็ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงแคปชั่นว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยนะคะ อุ้ย คำพูดคำนี้แคปชั่นนี้ของหนุ่มไทยคนนี้นะ ก็มีคนลาวหลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์นะ ทั้งดีแล้วก็ทั้งไม่ดี แล้วก็มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่ว่าให้หนุ่มไทยคนนี้ว่า เนี่ย ถ้าแค่ปากซอยอ่ะ ก็อยู่บ้านมึงสิ อะไรประมาณนี้เนาะ มาเที่ยวประเทศลาวทำไม ทำให้กลายเป็นดราม่าเดือดกันขึ้นมาเลยนะคะ ทั้งคนไทยแล้วก็คนลาวเลยเนาะนะคะ คนลาวหลายๆคนก็ออกมาปกป้องคำพูดคำนี้ด้วยนะคะ ว่าไปว่าเขาทำไม เขามาเที่ยวประเทศลาวเรา เขาทำให้เราประเทศลาวเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมา คำพูดคำนี้มันไม่ได้เป็นคำที่ เสียหาย แต่มันเป็นคำพูดที่หมายถึงว่าบ้านใกล้ๆกันแค่นี้เดินออกจากบ้านเรามาถึงปากซอย ก็ถึงเวียงจันทร์แล้ว เขาไม่ได้หมายความเป็นอย่างอื่นเลย แต่ทำไมเข้าใจผิด แล้วก็มีคนลาวหลายๆคนออกมา ปกป้องหนุ่มไทยคนนี้นะคะ ว่าไม่ควรที่จะไปว่าเขาอย่างนั้น เขามาเมืองเรา เขามาเที่ยวประเทศบ้านเรา เขาก็นำเงินมาให้กับประเทศเรา แต่ทำแบบเนี้ยมันเสียภาพพจน์ของประเทศ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ เราไปดูคนเขาเลยนะคะว่า คนกลุ่มนี้เขาพูดถึงคนลาวที่มาคอมเมนต์เดือดให้กับหนุ่มไทยคนนั้นว่าอย่างไรเนาะ
สู ดราม่าอีกแล้ว กูแล้วบ่เข้าใจคนคอมเมนต์สู เขามาเฮ็ดอันนี้ซื่อเป็นอย่างนี้ นี่ รูปนี่ คนถ่ายกับอนุสาวรีย์นี่ แล้วเว้าว่าเที่ยวเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย ก็หมายความว่า มาหลิ้นลาวเฮานี่นะ ส่ำกับไปอันปากซอย ส่ำกับไปหน้าบ้าน ส่ำกับไปหน้าห้องเฮานี่ แล้วสูไปคอมเมนต์ด่าเขาหยัง ฮะ สูคือโง่แท้ ไอ้พวกคอมเมนต์ด่าบ่มืนหูมืนตานี่ อ่านหนังสือเป็นอยู่บ่ ฮะ เห็นว่าเข้าโรงเรียนแล้วเขาบ่ให้เสังเข้า แล้วก็แสดงความโง่หมดแล้วเด้พวกนี้น่ะ โง่แบบโง่พิสดาร โง่แบบบ่มีที่ติเลย จังได๋ไปคอมเมนต์ บางคนคอมเมนต์ก็ว่าไปเที่ยวบ้านพ่อบ้านแม่ เขามาเที่ยวดีแล้ว บักอีห่ายองห่ามึง เขาเอาเงินเข้ามาประเทศเฮาหั่นน่ะ ห่าสู คู่มื้อนี้เฮาแล่นตายนำเขานี่ส่ำใดแล้ว เขาเข้ามาเที่ยวนะ กูนี่พอสิยอมือขอบใจหลายๆ เด้อที่เขามาเที่ยวเด้อ พอให้มีเงินเข้าประเทศข้อย ต้องเฮ็ดจังซี่ บ่แม่นสิไปด่าเขา ยาสระหัว สบู่ฮุกตนฮุกโตนี่ ยาถูแข้ว ซื้อนำเขาจนหมด ยังสิไปด่าเขาอีก อันนี้บ่แม่นตั้งเว้า อันใดถืกกูก็ว่าถืก อันใดผิดกูก็ว่าผิด เขามาเที่ยวแทนที่สิดีใจซั่นตั๊ว อีห่ามึง บักห่ายองย่ำมึง ห่ายองย่ำตั้งแต่หัวตะหัวตอมึงเอ้ยเนาะ กูแฮงด่าคนบ่เป็น หัวสมองมีแน่แม่ เขาถ่ายลงจังซี่ก็แฮงดีซั่นตั๊ว คนจึงว่า โอ้ มาเวียงจันทน์ง่ายเนาะ นี่ แล้วก็รถตู้ ดราม่าแต่รถตู้หาสิจบไปนี่ เขาเอารถตู้มานี่ ระดับการศึกษามีอยู่บ่ อ่านเป็นอยู่บ่หนังสือหั่นน่ะ สิคอมเมนต์อีหยัง มื่นหูมื่นตานะแม่ เบิ่งแน่แม่ ห่วย ขนาดส่ำนี้มึงยังบ่เข้าใจเลย ขอโทษแทนคนที่ไปคอมเมนต์เด้อ ขอโทษหลายๆ ขอโทษแทนดีๆ ไอ้พวกอันนี้นี่สมพอเลยเนาะ ไปเสังเข้าโรงเรียนนี่บ่ได้ แฮงบ่ต้องเสังเข้า แฮงสิมีอัน เฮียนมาจักสิมีมาตรฐานบ่บุบัดนี้นะ ใบประกาศสูอยู่โรงเรียนใด เอามาให้กูเบิ่งเดี๋ยวนี้ กูสิเอามาจูดถิ่ม ใบประกาศสูนะ สูจบอยู่บ่ ป.5 เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ สูจบอยู่โรงเรียนใดเดี๋ยวนี้นะ เอามานี่ใบประกาศสูนะ จูดถิ่ม เก่งแท้ๆ อันคอมเมนต์ไร้สาระหั่นนะ โอ้ย เขามาเที่ยวก็ดีถึงตัว เอาเงินเข้ามาหั่นนะ นี่มึงว่าสูว่าเดี๋ยวนี้เงินเท่าไหร่แล้วนี่นะ 1,000 บาทเขาส่ำ 666,000 กีบ บ้านเฮาเนี่ย 666,000 บางบ่อน 670,000 แล้ว เขาเข้ามาก็บุญหัวแล้วดิ ยังสิไปด่าเขาอีกอยู่ โลด มาโลด เข้ามาโลด มาถอกมาทาย มาสร้างคอนเทนต์หยัง เข้ามาประเทศข้อย เข้ามาโลด เข้ามา เข้ามาหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเที่ยวประเทศข้อย ให้ร่ำให้รวย ให้สุขดีมีแฮง ขอบใจเด้ออ้ายเอ้ย เข้ามาเที่ยวประเทศเฮา จังซี่ซั่นตั๊วลูกเอ้ย โง่อีหลี ไอ้พวกไปด่าเขา ด่าเฮ็ดหยัง เฮามีรายได้นำเขา มึงด่าเขา มึงบ่ต้องไปซื้อ บ่ต้องกินหมี่เขาเด้อ มึงบ่ต้องไปกินแป้งนัว พริกนัว พริกทองไทย น้ำปูน้ำปลา สะออกซีอิ๊ว มึงบ่ต้องกินของเขาเด้อ ด่าเขาเฮ็ดหยัง ฟาดไม่บ่เนาะ มึน
ซอย มีอ้ายคนไทยท่านหนึ่งเนาะ มาเที่ยว สปป ลาว แล้วอ้ายลาวถ่ายรูปกับประตูไซ แล้วเขียนแคปชั่นลงว่า เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ความหมายก็คือ ถึงแม้ว่าลาวไทยจะเป็นแบบว่าคนละประเทศกันเนาะ คนละประเทศกัน แต่ว่าใกล้กันเหมือนหน้าปากซอยเลย ไกลส่ำใดก็ซ่างเนาะ ใจอยากไป ใกล้กันเหมือนหน้าปากซอยเลย ความหมายมันโคตรดีเลยทุกคน เขาอุตส่าห์มาเที่ยวประเทศเฮา มันดีส่ำใดแล้ว ป้าน่ะดีใจได้ เห็นแบบคนไทยมาเที่ยวแบบเมืองเฟือง หลวงพระบาง เวียงจันทน์ โอ้โห แล้วก็ภูหัวโล้นนะ แขวงไซสมบูรณ์นะ คือแบบป้าน่ะดีใจได้ โอ้ เขาอุตส่าห์แบบชื่นชม ชื่นชอบประเทศเฮา อยากมาเที่ยวประเทศเฮา แล้วไปเห็นคอมเมนต์ เป็นผู้หญิง บ่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงบ่ ไปคอมเมนต์ว่า หน้าปากซอยมึงคือบ่เที่ยวบ้านมึง ป้าเห็นแล้วคือแบบขึ้นแทนเลย เป็นหยังต้องเม้นขนาดนั้น มันเสียภาพลักษณ์ มันเสียภาพลักษณ์ มันเสียภาพลักษณ์ประเทศเฮาได๋ โอ้โห <laughs> ลาวหั่นบ่จักภาษาไทยเนาะ ลาวคิดว่าหน้าปากซอยเปรียบเสมือนว่าแคบ เวียงจันทน์มันแคบ แบบว่าบ่ได้กว้าง เป็นเมืองโตเล็กๆ แค่หน้าปากซอย ความหมายลาวเข้าใจแบบนั้น ที่จริงแล้วหน้าปากซอยเปรียบเสมือนว่ามันใกล้กันนะทุกคน ใกล้กัน ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละประเทศ แต่ว่าใจอยากไปมันก็ใกล้ เปรียบเสมือนหน้าปากซอย ความหมายดีแฮง
ว่าเขาขี่รถตู้มาเที่ยวลาวเนาะ มาจอดรถถ่ายรูปอยู่อนุสาวรีย์ แล้วเขาก็เขียนแคปชั่นว่า เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย กูถามเขาผิดบ่อนใด ความหมายเขาเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยคือ การไปมาสะดวกสบายเนาะ ซุมปึก เวียงจันทน์ก็แค่อันปากซอย ก็คือกูขี่รถจักรไปอุดร กูก็ยังว่าอุดรก็แค่ปากซอยหั้นแหละ อันยามเฮียนสูบ่ตั้งใจเฮียนหั้นนา โอ้ย พวกปึก พวกสมองหมาปัญญาควาย โอ้ย ตายแล้ว สูโง่เขาเห็น โอ้ย โอ้ย กูก็เจ็บเส้นนำสูแหละ แล้วไปคอมเมนต์ด่าเขาแท้ว่า เอ้ย ไปเฮ็ดปานเขาผิดอีหยังอะ โอ้ จั่งแม่นสูโง่
นี่ล่ะเพื่อนๆ จ๋า เขาว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ นะคะ เพราะว่าการที่เราควรจะเรียนรู้ทั้งภาษาไทย ไหนว่าภาษาไทยเขาแตกฉานเนี่ย แค่เขาพูดแค่นี้ยังไม่เข้าใจถึงความหมายว่า คำว่ามาถึงเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ยังไม่รู้ถึงความหมาย ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรแล้วนะคะ หนุ่มไทยคนนี้เขามีความคิดแค่ว่า บ้านเมืองไม่ได้ไกลกันเลย แค่เดินออกจากบ้านมาแค่ปากซอยเราก็ถึงเวียงจันทน์แล้ว ไม่ใช่หนทางไกลหรือว่าระยะทางอ่ะไม่มีปัญหา นั่นคือความหมายของหนุ่มไทยคนนี้เนาะ ทีเนี้ยเขาก็มีคนลาวหลายๆ คนหลายพันคอมเมนต์เลยล่ะ แล้วก็หลายๆ คนออกมาปกป้องคนนี้นะคะ ออกปกป้องหนุ่มไทยคนนี้ว่าไม่ควรที่จะไปพูด ไม่ควรที่จะไปว่าให้เขาอย่างนั้น เขามาเที่ยวประเทศเราก็ดีแค่ไหนแล้ว เขาเอาเงินมาให้ประเทศเรา แล้วเขาก็ปีหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นปีการท่องเที่ยวของลาว ถ้าเกิดว่าคนลาวคิดจะปกป้องประเทศชาติด้วยการที่ไม่รู้ภาษาเลย หรือว่าไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร ไม่รู้ว่าเขาสื่อถึงอะไรแบบนี้เนี่ย ปีการท่องเที่ยวก็คงจะต้องจบเห่กันเลยแหละนะคะ เป็นอย่างไรคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เท่านี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่องป้าเดือนชาแนลนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้ว ใครมีคอมเมนต์ยังไงก็คอมเมนต์คุยกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ